ตุ๊กมีอะไรไหม
ตุ๊กเลยล่ะ ยังไม่ได้จุด ตรงที่เวลาเราเดินจิตตามโมทนาสาธุแล้วมาบวกกับให้หัวใจของหลวงพ่อที่มันหายไปเห็นแล้วว่า อะไรหายไป <laughs> ใจมันหายไปแล้ว ความรู้สึกที่มันแผ่ทั่ว
เราพูดใจหายไปเดี๋ยวคนฟังจะงง ก็คืออัตตาตัวตนมันหายไป
อัตตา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 ค่ะ
ก็ใจก็เป็นความเข้าใจ คือใจเนี่ยมันหุ้มอัตตาตัวตนอยู่แล้วที่มันหายเนี่ยคืออัตตาตัวตนตัวนี้มันหายใจก็จะ
ใช่เลยค่ะ
สว่างขึ้น
ใช่ค่ะใช่
ไม่ต้องเข้าใจอย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้หายไปหมดไม่ใช่
ไอจุดต่อมมันตัวกระตึกตัวอัตตาใช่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 ค่ะ
ตัวอัตตามันหายไป ส่วนตัวใจก็ใสสว่างขึ้น นะมันสวมกันอยู่อย่างนี้ไอ้ตัวหายคือตัวข้างใน
ชัดแล้วค่ะ
ไม่เข้าใจนะเดี๋ยวมันจะยุ่ง นะไอ้ตัวนี้ก็จะสว่างขึ้น อันนี้เหมือนถ้วย อันนี้คือ
ก็
ของในถ้วย ตัว ก็เรียกว่าตัวอัตตาตัวกิเลส
อืม
ตัวอวิชชาอย่างนี้
อืม อืม
เรามันหายไปไอ้นี่ก็จะสว่างขึ้น ไอ้ตัวนี้ถ้ายังอยู่ มันยังไงรู้ป่ะมันไปยึดรูปเสียงกลิ่นรสเข้ามารวมกับมัน พอไอ้นี่ก็เลยกลายเป็นสีขุ่นคลักเลย
อืมแล้วก็หนักไปเลย
ก็หนักไปเลย
อ๋อ
ในนี้พอเห็นว่าไอ้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เขาเป็นของเขาตาม เขาก็ลอยอยู่ไปมาเนี่ยละ ถ้าเราไม่ไปจับเขามาเขาก็ของเขาหมุนก็อยู่สบายๆเราเซ่อเองไปหยิบลงมาใส่
ก็มันไม่รู้จริงๆพอเห็นตรงนี้เลย
มันไม่รู้
มันไม่รู้จริง
พอไปเห็นเว้ยไอ้นู่นก็ชอบไอ้นี่ก็ดี ถูกไหมรูปนั้นก็ชอบกลิ่นนี้ก็หอม ยึดมาหมดแต่พอเขาเป็นอนิจจังอ่ะอ้าวยึดมาหอมมันเหม็นแล้วเว้ย
ๆอืม
อ้าว ไอ้นี่ก็เสียเศร้าหมอง รักษาความหอมมันไม่ได้ ยึดว่าสวยเอาเข้ามาใส่ถ้วย อ้าวมันแก่ซะแล้วไม่สวยแล้ว ยึดว่าเขาหล่อเอาเข้ามา
อืม
อ้าวเฮ้ยเขาแก่ไปแล้วไม่หล่อแล้ว
อืม
แล้วก็เกิดการเศร้าหมอง เนี่ยจิตมันก็เลยเดี๋ยวเศร้าหมองเดี๋ยวผ่องใส
ผ่องใสอืม
ไอ้ตัวใจเนี่ยมันก็เลย
โอ้เนาะ ความมันทุกข์เนาะหลวงพ่อ
ให้ทำความเข้าใจมันอย่างนี้
ค่ะ
แล้วข้างนอกเนี่ยเขาก็ที่จริงเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ตามความเป็นจริง
เขาเป็นอิทัปปัจจยตาเขาเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเขาเป็นไปตามโลกธรรมเขาเป็นเขาอย่างนั้น
อืม ชัดแล้วค่ะ
นะไอ้ที่จริงเขาก็ไม่เรียกว่าเขาเสื่อมหรือไม่เสื่อมแต่เขาเป็นตามธรรมชาติของเขาอย่างนั้น
ชาติธรรมดา
เราโง่ไปยึดมา คิดว่าจะรักษาเขาได้ให้คงสภาพที่เรายึดมันไม่ใช่เขาก็เปลี่ยนเขาไปตามไอ้ที่เขาเป็น
อืม
เนี่ยเราเลยเกิดเศร้าหมองเดินจิตตรงนี้ให้ชัด เราก็จะได้ เอายึดเข้ามาก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนงั้น
อืม
พระพุทธเจ้าบอกใช้ได้ประโยชน์ก็ใช้เลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วถ้าใช้เสร็จแล้วก็วางไว้ ไม่ต้องยึดเอาเข้ามา มันแค่นั้นเอง เมื่อเราเข้าใจตามความเป็นจริง จิตมันเลยไอ้ตัวใจตัวเนี้ยที่เป็นถ้วย กับความเข้าใจเนี่ยมันก็อ๋อ ก็ประคองใช้ เหมือนออกซิเจนมาหายใจ
อืม
ชื่นใจแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ย
<laughs> เออเนาะ หมุนอยู่อย่างนี้เลยหลวงพ่อเออ
ก็ รับมาแล้วก็ปล่อยไป
ปล่อย อืม
รับมาแล้วก็ปล่อยไปมันก็ไม่ทุกข์ไม่อะไรก็อยู่สบาย นี่คือการบริหารใช้รูปเสียงกลิ่นรส แบบใจเป็นกลางๆพอใจเป็นกลางๆความเศร้าหมองก็หายไป
อ๋อ
เนี่ยเดินจิตเดินปัญญาให้เข้าใจอย่างเนี้ยให้ใจมันเป็นกลางๆไม่ดีใจไม่เสียใจ ดีใจว่าเอ้ยออกมาสวย เสียใจเอาเหี่ยวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะกลางด้วยความเข้าใจแล้ว
ความด้วยความเข้าใจมันก็อย่างเงี้ยแหละ
อืมอืม
งั้น ยึดรูปเสียงกลิ่นรสเข้ามาไม่ได้ยึดอะ เจอเพราะมันอยู่ในโลกอยู่แล้วเราก็อยู่ในโลกตาหูจมูกเราก็อยู่ในโลกแตะมาก็ใช้ประโยชน์กัน แล้วก็นั้นก็เสร็จแล้วก็ต่างคนต่างแยกไป ต่างอันต่างจริง
อืม อืม
ต่างอันต่าง
ต่างอันต่างจริงโอเคโอเคโอเค
แค่นั้นเอง มันก็ สวนเสเฮฮาสบาย เห็นไหมแล้วไม่มีความเครียด
ใช่หลวงพ่อมัน เหมือนมันไม่มีเชื้อตรงนี้แล้วมันก็เออผัสสะก็ผ่านไปผ่านมาอืม
ก็ผ่านไปผ่านมาใช่ พอผ่านไปผ่านมาไม่ได้ยึดอะไรเป็นสาระ ปล่อยมันเป็นของมันตามที่มันเป็นเยอะก็ ทักทายกันไม่มีโกรธไม่มีอะไรเห็นไหม มันสบายจะตาย นะทำตรงนี้ได้ทั้งหมดเนี้ยหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยนี่แหละผู้บรรลุโสดาบัน นะโสดาบันอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงที่ปล่อยเขาเป็นตามที่เขาเป็น
อืม
ใช้ประโยชน์ ก็ใช้ประโยชน์แล้วก็ปล่อยให้เขาหมุนเวียนไป
ค่ะ มันเข้าใจแล้วจริงๆตอนเนี้ยค่ะเผื่อ
นี่คือรูปเสียงกลิ่นรสกับตาหูจมูกลิ้นกายอย่าสึกกันละแต่นี้
ค่ะ ค่ะค่ะเห็นแล้วว่า อยากสึกจริง
ต่อไป แต่ใจเราเนี่ย ไม่ยึดกองรูปพวกนี้แล้วเข้าใจมันหมดแล้วแต่ใจมันยังมีอารมณ์ ราคะโทสะโมหะ ตัวอารมณ์ที่อยู่ที่ใจ ที่อยู่ก้นบึ้งเนี่ย เนื่องจากมันยังมีความไม่รู้อยู่ในนี้ ที่เรียกว่าอวิชชา อย่างมันไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมไอ้คนนี้มาเราต้องโมโห
ๆอืม
ไอ้นี่พูดเราถึงไม่พอใจ คนอื่นพูดเรายิ้มไอ้นี่พูดปั๊บเราฉุน ใช่ไหม เพราะไอ้ขึ้นก้นบึ้งเนี่ยมันมีตะกอนอยู่ ตะกอนของอวิชชา เนี่ยว่าไม่รู้ พระพุทธเจ้าบอกเอาตรงไม่พอใจออกก่อน เหตุที่ไม่พอใจหรือปฏิฆะ หรือโทสะอันเดียวกันหมด เพราะเราไม่รู้ว่า ไม่รู้เรื่องแรกเลยตามพระพุทธเจ้าสอน นิสัยวาสนาของรูปเสียงกลิ่นรสนะ รูปเสียงกลิ่นรสเข้ามานะนิสัยวาสนานะ ที่เป็นอยู่มันแก้ไม่ได้ มันแก้ใครเป็นอะไรเป็น ขี้คุยก็ยังขี้คุยเหมือนเดิม นักเที่ยวก็เที่ยวเหมือนเดิม ปากหมาก็ปากหมาเหมือนเดิมเข้าใจไหมนี่คือนิสัยประจำตัวแต่ละคนนิสัยวาสนาแก้ไม่ได้ นิสัยวาสนาไอ้พวกเนี้ยแก้ไม่ได้ ถ้าแก้ได้เป็นพระพุทธเจ้า แต่เครื่องมือที่เราจะมานั่งพิจารณาตรงนี้คืออินทรีย์ห้าพละห้า ก็คือศรัทธาต่อพระพุทธองค์พระองค์ตรัสไปตรงนี้เลย นิสัยวาสนาของสัตว์โลกแก้ไม่ได้ ถ้าแก้ได้เป็นพระพุทธเจ้า
พอตอนนี้มันแตกปุ๊บ มันวุบไปเลย
แก้ไม่ได้นิสัยวาสนาแก้ไม่ได้ถ้าแก้ได้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อแก้ไม่ได้ และขณะที่เขาแสดงอยู่เขาแสดงมาเนี่ยเขาไม่รู้ตัว เราก็มาดูจริงว่า ก็เวลาเราทำอะไรบ้าๆเนี่ยเรารู้ตัวไหม ก็แบบเดียวกัน เราเขาไม่ต่างกันเนี่ยเขาไม่รู้ตัว ข้อที่สามเราก็เพ่งโทษเขาแล้ว นะก็โอ้ยปากหมาอย่างเงี้ยเราก็เพ่งโทษเขาแล้วอะใช่เปล่า ขี้เพ้อเจ้อ เราก็เพ่งโทษเขาไปแล้ว ทุกอย่างหมดแล้วอภัยทานก็จะออกจากใจเรา สำคัญอภัยทานออกจากใจเราหรือเปล่า ถ้ามันไม่ออก งานของเราแล้ว เราต้องไปเจริญเมตตาให้มากๆเพื่อให้อภัยเหตุผลมาลงตัวหมดแล้วอะ อภัยทานมันต้องออกมา ถ้าไม่ออกมา กลไกในการทำงานติดอยู่ที่ตัวเรา เมื่ออภัยทานออกมามันก็จะออกไหลออกมาให้อภัยกันแล้วเข้าใจเห็นและผลหมดแล้วเมื่ออภัยหมดแล้วก้นบึ้งของการอภัยทานมันจะเอาความ หงุดหงิดของเราที่เราเห็นอะไรเราก็ไม่พอใจเห็นนู่นคือเห็นลักษณะบางอย่างแล้วเกิดความหงุดหงิดไม่พอใจอ่ะมันออก เราเรียกว่าตัวปฏิฆะ ไอ้ตัวปฏิฆะหรือตัวหงุดหงิดที่ออกจากใจเราไปตรงเนี้ย ที่มันออกไปเนี้ย ที่จริงแล้วมันก็คือคุณสมบัติของอัตตาตัวตนของเรามิติหนึ่ง ที่เราไม่ชอบใจ ลักษณะอย่างนี้ เมื่อมันออกไปแล้วอัตตามุมนี้เราก็จะวาง นะตอนที่เรา วางเมตตา ไอ้ตรงอภัยทานออกมาเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงบอกให้เรา มองดูที่ใจไว้ มองดูที่ใจไว้จนกระทั่งมันออกปึ๊กออกไป นั้นพอไอ้ปึ๊กออกไปไอ้ตัวที่เราจะเกิดปฏิฆะมุมแง่มุมเนี้ย เวลาเกิดซ้ำอีก เราจะมีปัญหาไหม
ไม่มี
เข้าใจนะ เนี่ยเมื่อมันหลุดออกตัวปฏิฆะออกจากใจไป นั้นปัญหาเวลา แง่มุมนี้ของคนอื่นๆมาแสดงหรือสัตว์อะไรสัตว์โลกมาแสดงหรือกองรูปต่างๆมาแสดงในแง่มุมนี้เราก็จะ ไม่โกรธ
อืม
ไม่ปฏิฆะแล้วเพราะแง่มุมนี้ถูกวางออกไปแล้ว แต่ของสัตว์โลกยังมีเหมือนเดิม ของเราที่มองอย่างนี้แล้วปฏิฆะ แผลในใจเราตรงนี้ถูกรักษาหายแล้ว
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆไม่หงุดหงิดแล้ว
ไม่หงุดหงิดแต่ตรงมุมนี้ พอไม่หงุดหงิดสติที่คอยคุมอยู่ ว่าเรื่องมุมนี้มามันจะหงุดหงิดอะ มันก็เลยหมดงาน มันก็ไปรวมกับ สติที่คุมกับราคะอยู่เป็น สติสองตัวซ้อนกันเรียกว่ามหาสติ ทีนี้มาถึง ราคะเราก็วางโทสะได้ไปวางราคะ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่ากามเอ่ย เรารู้เขาเงื่อนของเจ้าแล้ว เจ้าเกิดจากการดำริคำนึงถึง กามเอ่ยเจ้าจะเกิดกับเราอีกไม่ได้ เราจะไม่ดำริคิดถึงเจ้าอีกแล้วตกลงกามหรือราคะ ก็มาจากการดำรินั่นเอง นะ พระพุทธเจ้าบอกให้ไปถอดอย่าไม่ดำริท่านดับโดยไม่ดำริ ถ้าเราจะเป็นสาวกท่านก็ต้องไปดับตรงไม่ดำริ ข้อสำคัญดำริอยู่ตรงไหน นะเราก็เลยเอาเงื่อนไขมาสอนว่าสูกำลังกินข้าวกินกุ้งเผาอยู่ ถามว่าหวายกุ้งเผาอร่อยไหม กินอร่อยไหม
อร่อย
ถามต่อไปอร่อยที่กำลังเคี้ยวหรืออร่อยที่จิ้มใหม่
ข้างหน้าล่ะค่ะ
มันไปจิ้มใหม่เห็นไหมมันไม่ใช่ที่เคี้ยว ที่เคี้ยวเนี่ยมันผัสสะ พอผัสสะเสร็จแล้ว มันก็เป็นสัญญาจำได้อย่างนี้ แล้วมันก็ดำริ เดี๋ยวกูต้องเอาอีกคำหนึ่ง นี่เป็นเรื่องปกติเลย และขณะที่เดี๋ยวจะไปเอาอีกคำนะเวทนามันเกิดแล้วอร่อยอร่อยแน่ๆเพราะอันนี้มันจำได้ว่าอร่อย นะตกลง ผัสสะ เวทนา ดำริ แล้วถึง เป็นสังขาร พอสังขารเสร็จถึงจะเป็น เวทนา เห็นไหมสังขารแล้วก็เวทนา ก็คืออร่อยแน่ๆ เป็นเวทนา ตัณหา เห็นไหมตัณหาอยู่นู่นพอพระเจ้าดับตรงนู้นให้ดับดำริตรงนี้ ไม่งั้นไม่ทันมัน นะดับดำริตรงนี้ นะให้ดับดำริตรงนี้ตอนนี้เราก็เห็นแล้วดำริมาอยู่ตรงที่พอ กำลังเคี้ยวนี่คือผัสสะ สัญญาจำได้แล้วรสชาติอย่างนี้ ดำริเลยเดี๋ยวกูจะกินอีก 2-3 คำหรือ5 คำหรือโลนึงก็ได้เห็นไหมดำริไปนู่นแล้ว พระเจ้าบอกไม่ดำริ ไม่ดำริปั๊บ แล้วก็ผัสสะ สัญญาจำได้ว่าอร่อยก็ผัสสะซ้ำเพราะไม่ดำริ มันเป็นกำแพงกั้นไม่ข้ามไป
อืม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  มันเด้งขึ้นมา
มันเด้งกลับที่เดิม
อืม อืม
เมื่อเราไม่ดำริ มันก็แค่ผัสสะซ้อนผัสสะถามว่าอร่อยไหมงั้นก็เคี้ยวซ้ำอ่ะ ก็มันซ้ำที่เดิมอ่ะ ชัดไหมตรงนี้
ใช่
ถ้ายังไม่ชัดเอาเหมือนดูหนังซีรีส์ก็ได้ซีรีส์เกาหลี วันนี้จบวันนี้ปั๊บ มันทำให้เราตื่นเต้นต่อจะตามตอนต่อไปแม้ดำริมันติ้นบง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 พรุ่งนี้กูจะดูต่อต้องมันอย่างนี้อย่างนี้นะดำริไปแล้ว เห็นยัง ดำริไปแล้วพรุ่งนี้ดูตอนต่อ พอถึงพรุ่งนี้มันสร้างไม่ทัน มันฉายตอนเดิมอ้าวไม่ภาษาซ้อนภาษา นะอารมณ์ดำริ เหมาะมันแล้วมันไม่เป็นไปตาม สังขารที่คิด มันเด้งกลับ พอสร้างไม่ทัน มันก็เป็นผัสสะซ้อนผัสสะที่เดิม
เบื่อ
แล้วก็ดูเบื่อ ก็เนี่ยเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เห็นไหมก็เนี่ยมันก็ให้เราเห็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเราคิดที่เราตั้งใจแล้วมองว่ามันอร่อยแน่ดีแน่อะไรเนี่ยคือคาดการหมด มันคือดำริแล้วก็ ดีแน่นี่คือเป็น เวทนาไปเป็นสังขารไปแล้ว ดำริแล้วไปสังขาร งั้นถ้าไม่ดำริมันก็แค่ซ้ำที่เดิมซ้ำที่เดิมก็เกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายเนี่ยคลายกำหนัดก็คือทางนู้นไม่ไปผลจากการที่เราตั้งกำแพงไว้อย่างนี้เราทำให้เรา ดับ สัญญา ดำริสังขารดับได้หมดเลย
อืม
เวทนา
ค่ะ
ตัณหานี่คือปฏิจจสมุปบาท หรือดับสัญญา สังขาร เวทนาวิญญาณ นี่อุปทานขันธ์ห้าก็ดับได้หมดเลยสองชุด ซ้อมตรงนี้ก็แล้วเราก็จะตัด ตัวปฏิฆะไอ้ตัวราคะได้เพราะไม่ดำริ และทำให้บ่อยทำให้ชำนาญเราก็จะดับราคะได้เราก็จะอยู่ที่ผัสสะซ้อนผัสสะ แต่ต้องมีสติ ต้องเป็นมหาสติมันถึงจะไปตั้งกำแพงที่ดำริมันมีข้อแม้ ต้องตั้งสติซ้อมสติ
ไม่น่าราคะถึงไม่เกลี้ยงสักทีเพราะมันกลไกมันซ้อนกัน
มันซ้อนกันอยู่ตรงนี้ราคะมันไม่เกลี้ยง
อืม
เพราะ ตาหูจมูกเรายังไม่ตาย
ผัสสะอยู่นั่นเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
ก็ไอ้ตัวเนี้ยพอผัสสะปั๊บไอ้ผัสสะตัวเนี้ยมันก็ทำหน้าที่ของมัน พอใจไม่พอใจของแต่ละอายตนะอยู่แล้ว
ซิก
มันอยู่นอกเหนือใจคุณ อายตนะอยู่นอกเหนือใจนะ
ส่งสัญญาณตลอด
ส่งสัญญาณตลอด ปี๊ดปี๊ด
ค่ะค่ะ
ก็เหมือนกับ ไอ้รถที่มันมีกล้องอ่ะ
อืม
มันก็ปี๊ดเรื่อยเราจะเอาเรื่องไม่เอาเรื่องอยู่ที่เรา
อืม
ปี๊ดมากไปเว้ยเอาอีกนิดยังได้มันก็ปิ๊ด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 
ได้
หน้าที่มันต้องบอกปี๊ดอ่ะ เห็นยัง นั่นคืออายตนะ หรือไอ้กล้อง เซ็นเซอร์ ก็คืออายตนะนั่นเอง งั้นเครื่องมือณปัจจุบันนี้เลียนแบบไอ้เครื่องมือของร่างกายหมดละ
อืม
เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ เนี่ยเราก็ทำให้สติมั่นคงสติมาจากไหนอ่ะ
เดิน
เดินเห็นไหมมันก็ช็อตบังคับมันต้องเดินจงกรมเพื่อให้มีสติ มีสติก็จะคุมตรงนี้ได้ แต่จะคุมตรงนี้ได้ต้องถอนปฏิฆะมาก่อนนะ
อืม
ไม่งั้นสติไม่พอ สติที่เดินหัวใจเต้นแทบตายก็ยังเอาไม่อยู่ นะ
ไม่ทัน
ยังตั้งกำแพงเพื่อไม่ให้ผัสสะยังไม่พ้น
อืม
เพราะ สติไม่พอ
กำลัง
กำลังมันไม่พอต้องถอนปฏิฆะมาให้สติที่คุมปฏิฆะ หมดงานแล้วมันเอาสองส่วนรวมกันเป็นสองส่วนถึงคุมโทสะไอ้ปฏิ
เวลา
ราคะได้
เหมือนเขาหมดงานตรงนั้นแล้วเขามา merge ตรงนี้มาทำงานตรงนี้
เขามาอัตโนมัติเลย
มาอัตโนมัติของเขา
เนี่ยก็ทำให้ชำนาญพอเราเข้าใจที่มาของราคะแล้วต้องรู้ว่าจะเอาเครื่องมืออะไรรับมัน แล้วเราต้องทำยังไงให้เครื่องมือมันแข็งแกร่ง
อืม
แค่นั้นเราก็สามารถ คุมราคะได้แต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมมี
อืม
คุมราคะได้
อืม
มีอยู่แล้วร่างกายมันก็มี
ราคะมันมีอยู่แต่เราคุมได้แค่นั้นเอง
อืม
แต่บางคนบอกอุ้ยไม่มีเลย
อืม
ก็ใช้กำลังสมาธิตรงนี้จนเข้าสู่ จาก ที่ระดับต้น เป็น ค่อยๆขึ้นไปลึกเข้าไปอีก จนกระทั่งเกือบถึงอัปปนา มันก็จะ เหมือนกับอายตนะโดนวางยาสลบหมด
โอ้
<laughs> อัปปนานี่คืออายตนะโดนวางยาสลบหมด
เห็นว่าเฉยๆเลยพอ
ก็เฉยหมดเพราะฉีดยาชาไว้หมด
อืม
อืม
นี่แหละก็แค่นี้ เมื่ออายตนะต่างๆตาหูจมูกลิ้นกายถูกฉีดยาชาหมด
จบอืม
ก็ชาหมดฤทธิ์ยาชาก็เอาอีก
มันไม่เกิดปัญญานะหลวงพ่อ
ไอ้นั่นไม่เกิดปัญญา
เออ
อืม
เออมันไม่เกิดปัญญา
ว่าอยู่ในฌานเหรอ
อืม
อาจารย์ยุว่าอะไร
อยู่ในฌานเหรอคะที่ว่ายาสลบ
อยู่ใน
อืม
ก็อยู่ในฌานไงก็อยู่ได้ในอัปปนาเพราะใช้กำลังสมาธิเข้าไป
เกิดปัญญา พอมันตื่น
แต่ตอนนี้เราจะเดินปัญญาถ้าอยู่ ในฌานอยู่ในอัปปนา ปัญญาก็เดินไม่ได้เพราะสลบไปด้วยกันทั้ง
ทั้ง
ธรรมะกับอาธรรม
นอกและใน ตาย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกมาอยู่ในตำแหน่งที่มารู้สึกตัวทั้งธรรมะกับอาธรรมแล้วมาใช้วินิจฉัย อะไรดีอะไรชั่ว
สุดท้ายก็ต้องตื่นขึ้นมาเหมือนเดิมแหละหลวงพ่อ มันหลับไหล
นะเสร็จแล้วเมื่อเราสามารถคอนโทรล ราคะได้แล้ว ตอนนี้ สติที่คุมราคะอยู่เนี่ย ก็แค่ รู้แล้วว่าเราไปจับอยู่ที่ผัสสะสติก็จะเบาลง สติทั้งหมดจะไปคุมโมหะ เป็นมหาสติมหาปัญญา เป็นสามส่วนอยู่โน่น
ค่อยๆไต่ลำดับ อืม
เป็นมหาสติมหาปัญญาเราเลยอยู่กับปัจจุบันอย่างแน่นหนา ไม่ต้องไปพิจารณาอะไรตรงนั้นเพราะเราอยู่แค่ปัจจุบันก็ไม่หลงกาลเวลาแล้ว
แต่ตอนนี้เหมือนกำลังมันปึ้งพอแบบพอดีพอดีเลยมันไม่ไปไหน
ใช่มันพอดีเพราะมันมีปัญญาไงพอรู้แล้วอ๋อแค่ผัสสะซ้อนผัสสะเรื่องอื่นๆก็ไม่ไปแล้ว
ใช่ใช่
แต่ก็ต้องมีสติคุมไว้หน่อยๆแค่นั้นแต่ปัญญามันเดินแล้วว่าอ๋อ
แน่นอนแน่นอน
ต้องอยู่ตรงผัสสะซ้อนผัสสะ
สติ
ไอ้ตรงนั้นหลงไปแล้ว คือปัญญามันเห็นวางอุปทานขันธ์ห้า แล้วก็ วางปฏิจจสมุปบาทตรงนี้แล้ว
อืม
เห็นไหมเนี่ยปัญญามันเป็น ดักวางตรงนี้เมื่อวางตรงนี้ มันก็อยู่ผัสสะซ้อนผัสสะได้
อืม
ใช้กำลังของสตินิดเดียว เพื่อไม่ให้มันสตาร์ท ไม่ให้มันสตาร์ทเท่านั้น
มันไม่แน่นเหมือนเดิมแล้วหลวงพ่อใช่ค่ะสติมันแบบ เบาๆ
เบาๆเพื่อไม่ให้สติสตาร์ท ให้มีสติไม่ให้มันหลับไหลเท่านั้นเอง
ที่ผ่านมามันจะหลับ
เราก็จะอยู่ ตรงนี้เราก็จะอยู่ได้ตรงราคะโทสะโมหะก็เลยถูกสงบระงับไปจากใจ นะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสงบระงับ
ที่มันไม่กระเพื่อม อ่า
ก็กระเพื่อมก็จับไว้อยู่ไง ว่าภาษาซ้อนภาษามีสติอยู่นิดหนึ่งมีสติ
อืม มันไม่ออกไป
นิดหนึ่งคอยดูแลอยู่
อืม
เพราะสติตัวนี้มันมีปัญญา สติตอนแรกเราไม่มีปัญญาเราสติจริงๆห้ามมันไว้เฉยๆ
เบรกเฉยๆตอนแรกเออ
เบรก เบรกเบรกดีแต่นี้ใช้เบรกหม้อลม
<laughs>
<laughs> ดิสเบรก
โอเคโอเค
<laughs> แต่นี้ดิสเบรกดิสเบรก
เออ เออเออ
ก็แค่นี้เราก็ได้ ราคะโทสะโมหะก็ถูกสงบระงับ ตรงนี้ ก็เริ่มเป็น อนาคามีมรรค จากตรงนี้ไป พระพุทธเจ้าก็บอกให้เติมเมตตาเข้าไปหน่อยเพราะมันจะอยู่แห้งๆ เบรกแห้งๆเนี่ย ก็เติมเมตตามันก็เลยทำให้เราฟื้นขึ้นมา เงยดูสัตว์โลกเฮ้ยมันน่าสงสารแต่ละคนที่ไม่รู้ เมื่อเห็นสัตว์โลกไม่รู้น่าสงสารก็ปัวแต่ไปกุลีกุจอช่วยคนนู้นช่วยคนนี้พระพุทธเจ้าก็มาอัดให้ว่าทุกคนเป็นไปตามกรรม มันก็เลยต้องก็เชื่อพระพุทธเจ้าก็ปล่อย มันปล่อยวงนอกมันก็เหลือวงในคือสายใยต่างๆ ท่านกระซิบอีกทีทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ก็ปล่อย แต่ปล่อยวงในมันก็ปล่อยแค่หย่อนหย่อน ก็ญาติพี่น้องมันจะปล่อยไปได้ไงล่ะลูกเมีย
อืม
นะก็ปล่อยแค่หย่อนหย่อน ก็คือ เห็นอยู่ชายตานั่นแหละ ก็ตัวเองก็ที่เหลือทั้งหมดก็มาทำหน้าที่ตัวเอง และทำหน้าที่ตัวเองตอนนี้หย่อนหย่อนแล้ว ก็จากตรงนี้ไป ท่านก็ให้กระชับเข้าสมาธิใกล้อัปปนาที่เรียกว่าสังขารูอุเบกขายา คือกระชับสมาธิเข้ามา ใกล้ๆอัปปนาสมาธิ พอกระชับเข้ามาใกล้อัปปนาสมาธิ ไอ้วูบวาบวูบวาบ ที่เราห่วงกังวลนู่นกังวลเนี่ย มันก็จะเงียบหายไป ก็เหลือจิตจิตหนึ่งนิ่งๆ จิตหนึ่งนิ่งๆสัมผัสกับเราพักเดียวมันละลาย พอละลายเห็นนามธรรมไปรวมข้างบน รูปธรรมไปรวมข้างๆนั้นปัญญามันก็จะเข้าใจอ๋อก็นี่ตรงนี้คือ อวิชชาเข้าใจทั้งหมดแล้ว ส่วน รูปธรรมก็ไปรวมกับธรรมธาตุคือธาตุสี่หรือง่วนดิน นะปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เรียนรู้ตรงนี้ก็เรียกว่า สาวกภูมิเนี่ยปัญญาวิมุตติ เนี่ยปัญญาเดินได้แค่นี้แหละ ถ้าเห็นอย่างนี้ นะแต่ตัวใจยังอยู่นะเห็นไหมยังไม่เข้าใจอะไรมาก เห็นมันแยกไปอย่างนี้แต่ไอ้ตรงแยกไปถ้าปัญญามันทัน ไอ้ตัวที่แยกไปขึ้นไปรวมกับอวิชชาเนี่ย ก็คือตัว ก้นดาน ของจิตที่มันยึดอยู่อะ
อืม
ดานของจิตเนี่ยคือตัวอวิชชาเนี่ยมันแตกตัวออกไปนั่นเอง มันก็เลยจิตก็เปลี่ยนเป็นวิชาเข้าใจทั้งหมดแต่ บางคนเท่านั้นที่จะเห็น บางคนไม่เห็น ไม่เห็นก็เห็นแต่ลมไปอย่างเงี้ย แต่ใจมันว่าง
ใช่
แค่ใจว่างแต่ไม่รู้อะไรไปรวมกับอะไร ต่อมาท่านก็ให้มาภาวนาเข้าทางเจโตวิมุตติ ก็ทุกอย่างเนี่ยให้พอ เราพอนะปัจจุบันไม่งั้นเนี่ยมันจะค้นนู่นค้นนี่ค้นนี่
มันว่างเซ่อๆตอนแรกอะอ๋อเออ
พอเราพอนะปัจจุบัน ท่านก็บอกพอไม่ต้องไปเปรียบเทียบเรากับคนอื่น ก็คือเรากับกองรูปนั่นเอง ผลจากการที่เราไม่เปรียบเทียบเรากับกองรูปอะไรหายไป
เราจะทำ
โลกธรรมก็จะหาย เห็นไหมเพราะตอนที่เราดับมาว่า กองรูปทั้งหลายคือรูปเสียงกลิ่นรสนะ ข้างนอกเขาเป็นไปตามโลกธรรมเป็นอิทัปปัจจยตามันดับแบบซื่อๆแต่มันยังไม่เห็นจริง
อืม
เพราะมันเกิดจากไอ้โลกธรรมตัวนี้มันเกิดจากการเปรียบเทียบ
อืมอืม
เมื่อไม่เปรียบเทียบกับข้างนอก โลกธรรม ก็ไม่เกิด ก็จะเห็นว่าเมื่อไม่เปรียบเทียบมันก็หายไปแต่ตอนนี้เหลือเราเปรียบเทียบกับตัวเรา เราเปรียบเทียบตัวเราเอ๊ะของเรา วันนี้กับเมื่อวานทำไมไม่เหมือนกัน ก็นี่คือโลกธรรมที่เกิดขึ้นระหว่างตัวเรา นั้นเราก็พอแค่ปัจจุบันแค่นี้ปัจจุบันแค่นี้ไม่เทียบตรงนี้ ปัจจุบันตรงนี้ ก็ เมื่อเช้านี้กับตรงนี้ก็ ไม่เหมือนกันอีกก็ไม่เทียบ ต่างเวลาก็ไม่เทียบ ต่างวันไม่เทียบต่างเวลาไม่เทียบต่าง เสี้ยววินาทีไม่เทียบ พอเล็กลงเล็กลงอะไรหายไป
มันก็ไม่มีเวลาเลย
อะไรหายไป
ก็อัตตา
ฮะ
ตัวเราต่ออัตตา
ไม่ทำตามไม่รู้ลองทำไปที่อะไรหายไป เทียบไปเรื่อยไม่เทียบเมื่อกี้นี้เราไม่เทียบกับเพื่อน โลกธรรมหายไป พอเราไม่เทียบกับตัวเราเอง เราไม่เทียบกับตัวเราเอง เห็นไหมโลกธรรมก็จะสั้นเข้ามันก็หายไปพอเราไม่เทียบกับชั่วโมงที่แล้วกับชั่วโมงนี้ เห็นไหม
เวลา
เวลามันก็จะสั้นเข้าไงเราเห็นเวลาสั้นเข้าแต่โลกธรรมก็จะสั้นเข้าไปเลย จนกระทั่งเสี้ยววินาที เวลาหายไป เวลาหายไปอะไรหายอีก ตัวอัตตาตัวแก่นนี่แหละแตกออก
ตัวอาจารย์ตัวเล็ก
เพราะตัวลงตัวอัตตาเนี่ยมันเกิดจากจับกับเวลา มันจะแตกออกเลยไปทำดูแล้วกันเอาวันนี้เอาแค่นี้ ให้เห็นมันแตกออกตรงนี้แหละเรียกว่าเจโตวิมุตติไปทำให้เห็นก่อน นะถ้าเห็นแล้วก็ถ้าทำให้เห็นก็จะ ก็เรียกว่าหายเซ่อ นะ เห็นไหมมันก็จะอย่างนี้เราก็จะเข้าได้ทั้งปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติ แล้วตรงนี้เราก็มาคุยกันง่าย ถ้าไม่เห็นตรงนี้มาคุยกันก็นั่งเซ่อๆ เอาพอ
ๆ